รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดระยอง ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เศรษฐกิจจังหวัดในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บ่งชี้เศรษฐกิจจังหวัดระยอง มีสัญญาณขยายตัวจากเดือนเดียวกันของปีก่อน พิจารณาจากด้านอุปทานหรือการผลิต ขยายตัวเมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน สะท้อนจากภาคเกษตรกรรม ขยายตัวร้อยละ หกสิบแปดจุดแปด เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน ตามปริมาณผลผลิตสับปะรดและทุเรียนขยายตัว ด้านปศุสัตว์ สุกรขยายตัว ภาคอุตสาหกรรม ขยายตัวร้อยละ สามสิบสองจุดห้า เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน จากปริมาณทุนจดทะเบียนภาคอุตสาหกรรม และจำนวนโรงงานอุตสาหกรรมขยายตัว ภาคบริการ หดตัวร้อยละ ลบสิบสามจุดแปด เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน ตามอัตราการเข้าพักโรงแรม รายได้จากการขายส่งและขายปลีก และรายได้จากการขนส่งหดตัว ด้านอุปสงค์หรือการใช้จ่าย หดตัวเมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน สะท้อนจากการบริโภคภาคเอกชน หดตัวร้อยละ ลบยี่สิบสองจุดแปด เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน จากภาษีมูลค่าเพิ่มที่จัดเก็บได้ ปริมาณรถยนต์ และรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่หดตัว การลงทุนภาคเอกชน หดตัวร้อยละ ลบหนึ่งจุดแปด เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน ตามปริมาณพื้นที่ได้รับอนุญาตให้ก่อสร้างรวม และปริมาณรถยนต์เพื่อการพาณิชย์จดทะเบียนใหม่หดตัว การใช้จ่ายภาครัฐ หดตัวร้อยละ ลบห้าจุดหก เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน โดยเป็นผลจากการเบิกจ่ายรายจ่ายประจำภาครัฐ มีจำนวน ห้าร้อยสามสิบสองจุดสาม ล้านบาท หดตัวร้อยละ ลบห้าสิบจุดสอง ขณะที่รายจ่ายลงทุนภาครัฐ มีจำนวน เจ็ดร้อยสิบเอ็ดจุดศูนย์ ล้านบาท ขยายตัวร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดเก้า ด้านการค้าระหว่างประเทศ หดตัวร้อยละ ลบสิบสองจุดเก้า เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน จากมูลค่าการนำเข้า และมูลค่าการส่งออกผ่านด่านศุลกากรหดตัว ด้านรายได้เกษตรกรในจังหวัดระยอง ขยายตัวร้อยละ ห้าสิบสามจุดเจ็ด เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน เนื่องจากปริมาณผลผลิตสินค้าเกษตรเพิ่มขึ้น จากสับปะรดและทุเรียน ด้านการเงิน สภาพคล่องในระบบสถาบันการเงิน มีการขยายตัวของปริมาณเงินฝาก และปริมาณสินเชื่อ โดยปริมาณเงินฝากรวมขยายตัวร้อยละ สามจุดห้า เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน ส่วนปริมาณสินเชื่อรวมขยายตัวร้อยละ สองจุดสาม เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน เสถียรภาพเศรษฐกิจ อัตราเงินเฟ้อทั่วไปของจังหวัดระยอง ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ที่ร้อยละ ลบหนึ่งจุดสี่ เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน เนื่องจากดัชนีหมวดอาหารและเครื่องดื่ม และดัชนีหมวดอื่นๆลดลง ด้านการจ้างงาน ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขยายตัวร้อยละ หกจุดเก้า เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน